สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ กะมาพบมาพ้อกับบ่าวโทนคนเก่าคนเดิมครับ ในมื้อนี้เช้าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเนาะครับเนาะ พบกันในช่องทองพูนแบ้น้อยหนองอุ๋งอิ๋งแบะ กะ มาฮอดมื้อนี้ครับ ปกติบ่าวโทนมื้อนี้ก็เลิกตีห้าแล้วครับ แต่ว่า ก็แวะเข้าไปในบ้านเนาะครับเนาะไป เฮ็ดธุระไว้ครับ ก็ได้อาหารกบกับอาหารปลาครับ มาฝาก ดอกเตอร์สมพงษ์เนาะครับเนาะ กับมื้อนี้ครับ เวลาเก้านาฬิกาครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ แชร์เชียร์ชมฟัง สนับสนุนเพลง หนึ่งเข่าให้พ่อแน่ครับ เป็นผลงานเพลงร้องระหว่าง บอสโจครับพ่อโจกับ น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ เป็นเพลงคู่ครับ เพลงจังหวะโจโจครับ เวลาเก้านาฬิกามื้อนี้ครับ กะ มื้อนี้ อาหารปลากับ อาหารของดอกเตอร์สมพงษ์ก็สิเอาไว้ให้เพิ่นครับ เพราะว่าตอนนี้โดอยู่ให้บ่ได้ครับ โดกินหมดครับ เดี๋ยวยามมื้อแลงครับมื้อนี้ก็สิมี คลิปมานั่งเว้า ม่วนๆครับเว้านัวหัวม่วน ให้อาหารปลาไปนำเว้าไปนำเนาะครับเนาะ มื้อนี้ได้ ผักกระเสก แต่ว่ามื้อนี้บ่าวโทนเด็ดเด็ด ต้นมาเลยครับ ไปเห็นข้างทางไอ้ข้างคลองมัน มันเป็นแหนงใหญ่นะครับแหนงใหญ่ก็หักมาทั้งแหนงใหญ่ๆเลย เพราะว่า เมื่อวานเห็นน้องทองพูนเพิ่นกินเพิ่นกินเปลือกนะครับบ่าวโทนนั่งแกะเปลือกให้เพิ่นเพิ่นกินเพิ่นแซ่บแซ่บเพิ่นมักว่าซั่น เพื่อเฮาอยากอยากให้แกะให้อีกประมาณนั้นนะครับ ก็เลย เน้นตัวนี้มาครับ เห็นหลายแหนงอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้หักเอามาสองแหนงก็สิมาเรื่อยๆครับ เก็บมาซุมื้อเนาะครับเนาะ เช้ามื้อนี้ครับ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อากาศก็ดีดีครับ ทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้า ประมาณหกโมงครับ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง อากาศดีครับ พื้นที่ เงียบสงบดีครับมื้อนี้ ลมเย็นเย็นลมวอยๆครับ มาฮอดกะ โดครับมาต้อนรับ โรนัลโดหมูหัน เบิ่งท่านอนครับ เป็นท่านอนที่สบายครับ อย่าว่าแต่โรโดเลยครับ คนเฮาบางเทื่อเวลานอนยามกลางคืนในที่นอนก็นอนท่านี้ก็มีครับ มันนอนแล้วมันสบายนะครับ ครับ ให้ชมบรรยากาศครับ ก่อนสร้างเพิ่นสิเข้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวโทนสิถ่ายให้เบิ่งครับว่า เป็นหยังจั่งค่อยบ่ปล่อยน้องทองพูนลงมาเล่นแหน่ เป็นหยังคือบ่ให้เพิ่นลงมาโลดแล่นแหน่ มันปล่อยบ่ได้ครับ เบิ่งพื้นที่ติล่ะครับ พื้นที่ก่อสร้าง เนี่ย เมื่อวานสร้างเพิ่นก็เพิ่งเท เทปูนครับ เทปูนตอนสี่โมงครึ่งอะ ปล่อยน้องออกมาจักน้องสิไปกระโดดใส่เหล็กหม้องใด จักสิไปกระโดดใส่ไม้ตัวใด จักสิไปกระโดดใส่ตะปู มันบ่ได้ครับ ด้วยความเป็นห่วงเลยผมบ่ปล่อยดีกว่าครับ ผม เอฟ ซี สิว่าจั่งใดก็ ผมก็น้อมรับครับ เพราะว่าด้วยความเป็นห่วงน้องเนาะครับเนาะ ปล่อยบ่ได้อีหลีครับ แต่ก็สิพยายามครับ คืออาจสิกั้น กั้นแบบนำสแลนมากั้นเป็นทางแบบนี้นะครับ เป็นทางให้เพิ่นออกจากคอกลงมาแล้วก็บังคับให้เพิ่นออกทุ่ง ออกไปอยู่ทุ่งนานะครับ แล้วก็กั้นอ้อมไว้เป็นพื้นที่อาจสิมีอิหยังไปให้เพิ่นกระโดดโลดเต้น อาจสิมีผักไปให้เพิ่นกินเล่นอยู่ พอให้เพิ่นได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ แต่ตอนนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดครับ แต่ว่าคิดว่าสิเฮ็ดอยู่ เพราะว่าพื้นที่ก่อสร้างเพิ่นก็สิเฮ็ดทุกมื้อแบบนี้เนี่ย มันปล่อย ปล่อยบ่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าปล่อยปึ๊บน้องก็สิแล่นขึ้นเลยนะ ผมก็อยากให้น้องลงมาเล่นอยู่ครับ แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงเนาะครับเนาะ ย้านน้องอันตราย ย้านน้องได้รับบาดเจ็บ เจ็บนิดเจ็บหน่อยก็เป็นห่วงครับ ครับ เนี่ย นี่แหละครับ โดลงเบิดมื้อเบิดคืนครับ พื้นที่ โดมันสิลงไปอยู่ในน้ำตลอด เล่นน้ำอยู่ตลอดจั่งซี้ล่ะครับ ก็เลย กินแต่หัวอาหารนำกบ หว่านหัวอาหารให้กบก็เอาไปกินครับ มื้อวานย่าเพิ่นก็ได้มาเกี่ยวหญ้าออกครับ เกี่ยวหญ้าในคัน คันแทออก โล่งไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็สิมาเกี่ยวเพิ่ม เกี่ยวไปให้งัวครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจบ่าวโทนเด้อครับ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนโดยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ เบิ่งคลิปวิดีโอบ่าวโทน ให้กำลังใจบ่าวโทนก็ขอบคุณหลายๆครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านว่าถ้ามีโอกาสกลับมาศรีสะเกษก็สิมาแวะมาเยี่ยมมายามก็ยินดีต้อนรับครับ บ่าวโทนก็ยินดีต้อนรับ มาเยี่ยมมายามก็ถือว่าเป็นเกียรติครับ ในครั้งหนึ่งที่มีคนคิดฮอดคิดถึงเราก็ได้พึ่งพาบารมีครับ เป็นเป็นบุญบารมีของน้องเนาะครับเนาะ เป็นบุญบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งที่เฮ็ดให้คนที่อยู่รอบข้างรอบกายน้องได้รับอานิสงส์ไปได้ทุกภาคส่วนครับบ่ว่าสิเป็น ผู้อยู่ใกล้หรือว่าผู้อยู่เบื้องหลังเนาะครับก็เฮ็ดให้ได้รับอานิสงส์ทุกอย่าง ตั้งแต่มื้อที่บ่าวโทนกับแม่ แล้วก็น้องแล้วก็แม่น้อย ไปกันสี่คนนั่นล่ะครับ กลับมาก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเป็นความเชื่อของบ่าวโทนครับตัวนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีครับ ถึงแม้ว่าบ่าวโทนสิเว้าออกไปแล้วก็บ่มีอิหยังเสียหายกับน้องแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้องห่วงครับ เรื่องนี้บ่มีหยังที่มันเกินเลยบ่มีหยังเกินขอบเขต หรือว่าบ่มีหยังเป็นเรื่องส่วนตัวครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลครับ แล้วก็แต่ละบุคคลอาจสิเฮ็ดแล้วก็ถูกเฮ็ดแล้วก็บ่ถูกประมาณนี้นะครับ บางคนเฮ็ดบ่ถูกก็บ่มีหยังเปลี่ยนแปลง แล้วก็ขึ้นอยู่กับเวรกับกรรม ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเรานำครับ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะครับเนาะให้จำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้น แล้วบ่าวโทนก็สิมีเรื่องดีๆมาเล่าให้สู่ฟังครับ ฝากกด Subscribe ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์เด้อครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ